นายกุลภัทร พงศ์ประภาพ หรือที่รู้จักกันในชื่อเคนโด้ นายแบบชื่อดังอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เสียชีวิตแล้ว โดยก่อนหน้านี้เพื่อนฝูงและครอบครัวได้มีการประกาศตามหาเคนโด้ กุลภัทร นายแบบหนุ่ม ซึ่งหายตัวไปอย่างปริศนา โดยมีคนเจอเคนโด้ครั้งสุดท้ายหน้าหอพัก หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลยตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และล่าสุดเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สน.ปากคลองสาน ก็ได้รับแจ้งพบศพชายลอยน้ำใกล้ท่าเทียบเรือถนนราชวงศ์ หลังจากตรวจสอบสภาพศพ และได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่หอพักที่นายเคนโด้อาศัยอยู่ พบว่าผู้ตายคือนายเคนโด้ กุลภัทร พงศ์ประภาพ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและผู้ใกล้ชิดกับเคนโด้นายแบบชื่อดังด้วยนะคะ